ทางหัวหน้าสี
<laughs> โอ้
ประตูยังบ่ได้จำนี่
หักเสียคืนได้เทื่อเดียว
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสี บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยโดยก็มาบ้านน้องแพรวคือเก่าพี่น้องเนาะ อ๋อ เพื่อนซานเพื่อนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเพิ่นกะอ้าวโดยสบายดีกินข้าวแล้วบ่นี่กินแล้วบ่ยังทันได้กิน
ยังบ่ได้กินแล้วงี้กลัวนะ
<laughs> ยังทันได้กินพี่น้องเนาะโอ้นี่ได้ห้องน้ำใหม่ดีใจบ่บ่จักความสื่อสารพี่น้องเอ้ยอันนี้กะ <laughs> ดีใจบ่ <laughs> โอ้ยังสร้างเพิ่นจะพูดพี่น้องเอ้ยกำลังตั้งเสาบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเบิ่งก่อน
เอาตัวนี้ลงก่อนตู้เอาหินลงก่อนตู้
โอ้สบายดีสร้างเด้อโดยสร้างร้อยเฮาสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โดยทำอ้ายมันเด้อสบายดีอ้ายเด้อ
สบายดี
โดย
ทางนี้บ่
มาบ่
อ้าว
หินบ่
ตกพุ่นไหน
ไปไส
ลงพูด
อย่ามาสอบเพิ่นไป
มาชอมันไปช่องพู
ไป
ที่นี่ก็ผูกมันปีนนั่นน่ะตกลงหันเรียบร้อยเลย
เฮ้
เออเฮ็ดไปบ่น่ะไปปีนฮะโอ้
ทางแม่เพิ่นสบายเด้อแม่เด้อ
ไป
โดย
ไปดีด้วยลูกไปดีด้วยย่อมือ
ถูกก่อนถูกก่อน
นี
โด่
ไปหำไปแบบนี้เยอะ
ย ไป
บ่ถูกดอกเอาไหมบ่ชียังบ่เอานมมาไหม
โอ้พี่น้องเอ้ยสิตั้งเสาบ่บัดนี้
เทลินดังเขาทอนจัน
โดย
เป็นเรื่องประจัน
เทลินยังไงวะลินดำเหรอ
<laughs> มันแข็งพุ่นแน่เนาะจึงตั้งเนาะ
โอ้แข็งบ่เห็น
ไปหน้าเลย
เติมแล้วจักร้อยแล้วมื้อนี้ ยังทันได้เติมบ่
ยัง ถ้าเบาชีมาอยู่
ฮะ อ้าว
เบาชียังบ่ทันมาเนาะว่า150ว่ะ
150
เออ
มื้อนี้ ยังทันได้เติมอีกร้อยบ่มื้อนี้
ยัง
ยัง
ยังเบาชีเอ้ย
โอ้ สี่คนโอ้ยคำนวณผิดอีกเลย พี่น้องเอ้ย ซื้อสามมานี่ เฮ็ดจังไดมานี่
เออถามกัน ไม่ผู้หิวมาไปซื้อไหม เนาะ
มีแต่ไปซื้อใหม่ได้ผู้นั่นเนาะเจ้าของเฮือน
เออ อืม
ได้อยู่แล้วว่า
บ่เป็นหยังบ่
ขอมกกับใจหลายเบาชีเอ้ยให้ร่ำให้รวย
โด
ร่ำรวยร่ำรวยเฮา
ย โอ้ยมักจะได้ร่ำรวยนี่เนาะ
ห้อย ใครก็จะเอาตัวนี้ได้ก่อนหมู่เลย
เอาตัวนี้ได้มาก่อนเนาะร่ำรวยนี่
เฮ้ย เบิดแล้วพอแล้วผม
ก็พอแล้วสอง
พอแล้วเอา
แปลงแค่นี้
พอแล้วเอา
เพิ่นเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เจ้าก็เบิ่งเอาเด้วิธีเพิ่นเฮ็ดเจ้าก็ บางที อยากลองเฮ็ดเอง <laughs> โอ้โต ได้เติม เป็น250ได้ไหมเนาะ สร้าง100บวก150เป็นสร้าง250บัดนี้ <laughs>
นี่เอามาใส่หน้าดิ น้ำมันตักออก
อ๋อลงตอนไหนเนี่ย
ลงพร้อมมาม่าเหรอ
อ๋อต้องเอาลงมาเอามาเลยลงเลย
เอาปูนเขียวมาตีใส่ชายในตู้ได้
ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปทำด้วยเบิดน้ำ
เอามาเลยลงตุ่มบั่มบุ่มบั่มเลยอันนี้3ท่อน โดย โอ้ยน้ำมันใกล้ๆเนาะย่างมันบ่ไกล เนี่ยข้างล่างนี่ <laughs>
แปลก็คือใส่ได้หน่อย
เนาะบ่เข้าก็จะตัดออกไปเป็นอยู่แล้ว
เกี่ยงแท้เนาะสำหรับดิกบีอันนี้ <laughs>
แล้วก็มาปูน ปูนจะมีใส่ได้บ่
เอาหิน
ปูนใส่เนาะ แต่นบ่ใส่
เอาหิน
แข็งไว้อยู่หรอกเนาะสร้างเฮ็ดนี่ <laughs>
มาแปลงเลยเนาะ เอาหินโม่ใส่ก็ว่า
ไป
นั่น
พอแล้วเจ้าเอาใส่แล้ว
เออเชียวไปใช่ได้เดียว
เบิ่งคอยไปบายมันก่อน
อ่าเนาะ
คอยบายมันก่อน
กวดเบิ่งดูกวดเบิ่งดู
มันเหลือแล้วก็แล้วไป เอาหินมาสุ เอาหินมาลูก สักคุกหนึ่ง เนี่ยยังอยู่
มันแดวพอดบ่
บ่ มันยังหมู่ถึงระดับมันน่ะ นี่ระดับมัน
โดย
เอาใส่จะเครื่องคุเนาะเครื่องคุพ่อนะ ว่าอีกมันพอ โอเค
โอเคเลยบ่มันนี่ ยังอีกอยู่จัง โต น้ำบ่หลายพอดบ่
บ่
เห็นว่าเผื่อมันแข็ง
เรียบร้อย
<laughs>
ตรงนี้ ตรงนี้ได้ตั้งอันนี้บุญดอก
งอเสาตั้งอันนี้แม่นเนาะ
ตั้งแล้วหมัดข้างเลย
เอาบ่ได้อีกบ่เด้แม่นเนาะ โอ้ บ่ซ้ำสร้างร้อยคนเดียวซ้ำนี่
สร้างร้อยร้อยเอาไปหามมาแล้วเนี่ย
เอาคนเดียวเลยเฮ็ด
สร้างหาชิปนั้นมัน
นี่สร้าง50เนาะ
สร้างหาชิป ที่ว่ามันต้องมันอย่างนั้นมันยันมีแขวนี่
โดย
สร้างร้อยคนบ่ยันมันมีแขว โดนยันมีแขวเนี่ยโดนยันมันตัด
ดูนัดต่อ
อองเลยเพิ่นเฮ็ดเนาะโอ้กินนี่
เรื่อยๆแล้ว
เอาเบิดบ่ใหม่นี่
บ่เลี้ยวมันจะเอาเบิด
โอ้ย
เอาพอได้ผสมนี่
ลบจุ่มเลย
นี่ เบิดแล้วมันไว้อย่างนั้นเลยเอาตั้งไว้ก่อน ผสมมันจังหน่อยนะพอได้ลงอีกนิดนึง
<laughs>
โอ้ยพอดีเลย พูดหลายเติบแล้ว
ให้เจ้าเบิด
ยังบ่อันนั้นพอเนี่ยบ่มา
โอ้เขายังบ่มาให้เนาะจะว่าไงเนาะ
อิหยังท่อบ่
เอาจะมาลงชัยอันนั้นนะ
ทำจอทอแล้วครับ
จอทอแล้วก็จิกเลยก็จิกขึ้นมาเลยก็แล้วเลยแล้วบ่อัดปิดเลยเลย
ยังจะได้ เจาะก่อนรถเป็นหยัง บ่ได้บ่
ได้อยู่หาว่าเพื่อนมันเจาะมากับบ่มีใส่คือเก่าแล้วบ่
เอาเจาะถ่าเอาเนาะ <laughs>
เอาอยู่ห้านี่แล้ววะทอน่ะ
หน้าทางออกนี่แหละ
เนี่ยใกล้นึง
เอาใช้มาใส่ เฮ็ดปูนก่อนละ แบบเมื่อก่อนละ
ผสมเป็นอยู่บ่แบบนี้เจ้า ไล่อยู่บ่
ได้แล้ว
ลองดู หรือว่าบ่อยากจับบ่ ลองเถอะให้สร้างเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดดู ไล่อยู่แล้วว่าเนาะ
โอ้ย นั่น สำนีโอเคแล้วเป็นลูกน้องเขาได้เลยนี่
ได้บ่ซำนี้
ได้ เป็นนายเขาได้
ลูกน้องไล่แต่เป็นนายบ่ได้บ่
เอาเป็นนายนี่ ได้นี่
ได้บ่
ชมเป็นแล้วนี่ ถือกับสูตรเป๊ะโลดนี่
ถึกสูตรเป๊ะเลย
เนี่ยจังหวะ
โอ้
ประตูยังบ่ได้จำนี่
หักเชียร์ ขึ้นได้เทียวเดียว คือว่าเทียวเดียวนี่ก็ยังเทียวเดียวคือเก่า
<laughs>
บ่ได้สองยอมแต่นี่คนนี้
เนาะ
ว่าจะเอาไม้มาให้ว่าจะเป็นว่านี่ได
อ้าวพอ
อะอยู่
เอาน้ำใส่
ได้บ่บัดนี้
นี่
อะอยู่
เป๊ะเลย เรียบร้อยผ่านมาแล้วหมอนี่
ถือว่าโอเคเนาะ
เรียนจบมาจากชั้นต้นยังบ่ฮอดชั้นกลางซ้ำ
กี่กับชมปูนเนาะ
น่า
สวรรค์เด้
ได้ หมดที่เก่งกว่าเท่านั้นอีก
<laughs>
เข้าจานมาเรื่องนะ
ทำมันคนนี้บ่ได้แล้วเฮานี่
ไล่แล้วออกเอาผู้นี้แทนเป็นจังไส
บ่ได้แล้วหมอผู้ไปนำตายแล้ว
<laughs>
เคยแต่สิบูเด้ วันน้อย ตายแล้วมันโมพอดนะ ไปนำกันเลยสวรรค์ไปหาเงิน
โอ้เก่ง
นะ วัน25,000เนาะ
เราก็
อืม
แมนถูกต้อง
นะ เคยแต่สิบูไหน แต่ชมมาเลย เอาก็ไปเป็น
สมใช้สมกันลูกชายแล้วนะ
ผมลูกชายเราเนี่ย
ลูกชายแล้วแต่ว่าน้องเคยเราไปกับเฮานะ25,000ตอนน่ะ
แม่นแล้ว
สวรรค์น่ะวันหนึ่ง
แม่นแล้วแต่พร
เมียเราป้าเมียเราให้นอนให้อย่างนี้
อืม
เราจะเมียมาเอา
ไป
เมียเราแล้วตอนนั้น
แต่พรนั่นแหละตอนเรายังไม่ทันตายเนี่ย
แม่นแล้ว
เพิ่น มือเราเนี่ยรถ
มานอนอยู่เนี่ย
เราสิเจียกอะ
เฮาบ่ไหวแล้ว
เอาขึ้นไว้ตัวน่ะตัวมันแห้ง
อันใด
ด้วยหนักอ่ะ
อืม
แต่แม่นี่พอผสมได้อยู่
ตัวมันแห้งเอาไว้ก่อน
เรือหินบ่
ตัวนั้นไว้ที่สมตัวนี้
เนาะน่ะ แบบนั้นเนาะบ่ได้เนาะหนักได้เนาะ งานเท บ่ไหว เห็นเจ้าเห็ดก็บ่แห้งเลย
บ่แห้งบ่ไปช่วย
โอ้โห
บ่ยาก
จะมีช่างได้
ยากอีหยัง
มาอยู่กับสร้างเพิ่นนี่แบบ
โอ้
ซ้ำนี่ชิวๆแล้วเนาะเทพื้นนี่เนาะ
หากคือสิเข้าใจอยู่กับลูกน้องเราลูกน้อง เราก็
นี่แต่ว่าหน้าทิมเนี่ยจะให้ เฮ็ดไว้หลายก็เป็นให้
หัวหน้างานเด้เนาะ
หัวหน้าทีม
<laughs>
เราบ่มัก
ติดต่องานติดต่อเราได้ เราแจกเบอร์แล้ว ต่อเราแจกเบอร์แล้ว
อันนี้บ่ แจกเบอร์เรียบร้อย มาแจกให้แต่ผู้สาวจ้ะ
บ่
โอ้ยผู้สาวแล้วด่าแล้วเรา
<laughs> ย่าเลยบ่
ยาภาษายาแล้วปัวถอยแล้ว
ต่อแล้ว
เห็นว่าแจกให้แต่ผู้สาว ผู้หนุ่มบ่ให้
ถอยแล้วถอยแล้ว
ถอยแล้วบ่
แล้ว
อ้ายเนาะ
เราเอาไปให้น้องชายแล้วเบิดเลยเอาไปให้ชาวบุตรเบิดเลย
<laughs>
เอาให้ชาวบุตรกับเขาผู้เฒ่าแสน แล้วให้น้องชายแล้วเบิดแล้วตอนนั้นเรา
โดย
ยอมแล้วตอนนี้
อ่ะสีผสมเลยบัดนี้ ขาดน้ำนี่เนาะน้ำบ่พอไอ้นี่
น้ำบ่พอใส่น้ำจังละ เป็นปูนก่อลงไปนี่ขอบนี่
ขอแค่เครื่องมาครบนะเนาะนี่ปุ๊บปับปุ๊บปับ ปุ๊บปับเลย
มันก็เรียบร้อยแต่ว่าเนี่ยคนลง มันหลับเลย
เติมเรียกน้ำนะ
คือ
หัดภูเขาบ่เคยผสมเขายังจัก
นอนเลยล่ะ
ผมดูวางท่อเนี่ยแน่นอนบ่เพียงบ่ปากมัน
พอแล้วบัดนี้ โอ้ย เพียงแล้วสำนี่
นอน
หมอเจาะคักเป็นหยังได้เนาะ
อ้อย
เฮาเฮ็ดเบิ่งนี่ส่งสี ลงไว้โพดได้บัดนี้เนาะ มันสั่นเด้บัดนี้เนาะ
จังว่านี่ละ
ยันลงไว้โพดอีก สัตว์บูดๆลงเลยเพิ่น
แต่ขึ้นมาเสมอเฮาก็เฮ็ดให้มันลงไว้อยู่นะเฮาบ่ให้มันอยู่ข้างดอกจะให้มัน โผล่หัวมาหาผู้เจ้านี่จังได
สมมุติว่ามันสูงกว่าใช่ คันคลำท่อมันสูงกว่าอันนี้มันต่ำได้บ่
ได้เฮาก็ต่อลงต่ำตัวนี้เอาท่อลงต่ำอีก ท่อตัวเฮาผังลงน่ะ
โดย
ตัวนี้ให้มันโผล่ขึ้น แทนจะให้มันมาท่วมหัวท่วม
ต้องสูงกว่าเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยมันนี่ เอาซ้ำนี้ก่อนให้เพิ่น ลงจิกลุ่มเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำพร้อมเนาะ
โอ้ท่วมหัวเนาะ
เมตร50เนาะอันนี้เนาะ
50คือว่าจะมอน50ซะเนาะ
อือฮะ พอดี
พอดีรถเจ้า
50 พอดีถ้าไปถ่ายรูปก็พอดี50เลย
อืม แม่นบ่
ถ่ายรูปเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยัง ก็บ่เกินนั่นอีก
พอดี50เป๊ะติ <laughs> ลองหดหัวเราได้เหรอ
อืม
ลงจิกนี่พี่น้องเอ้ย ต้องหดก่อนบ่
โอ้จะเป็นเกิดพวกดีเนาะ
อ๋อ
มันเปียกน้ำเนาะ
ถ้าคันเฮาหดนี่มันได้ว่ามันสิจูบบ่
อืม
มันติดเนาะ
ทางจวดอันนี้ ว่าเธอไว ลายตา
ได้บ่เจ้าทำไม
โอ้บ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่
บ่ได้ถือว่าไว
ได้แต่ผสมปูนซื่อบ่
แต่บ่เห็นเนาะ จะได้คอยเฮ็ดไป บ่ถึงขั้นแบบนี้
เอาเฮ็ดแบบว่าคือลาวนี่แหล้ว
โอ้บ่ได้
จวดจัดจวดจัด
เขาเคยได้เนาะ เฮาเพิ่งจะมาเฮ็ดเทื่อหนึ่ง
พอง่ายกับประสบการณ์เพิ่นได้เนาะ
เออแบบว่า ลาวนี่ได้คือแบบนี้2 3นี่เฮาได้อยู่อันหนึ่ง
เป็นเฮาก็คอยแปะลวดลวดขึ้นให้เฮาน่ะ <laughs> คันเฮ็ดได้
มือ
ได้อยู่
มือใช้ได้ไง
คอยแปะแปะขึ้นแหละ
มันถนัดมือแล้ว
บางทีบ่ติดซ้ำจักโยดลงอีก
โบกให้สิไวกว่านี้บ่ โบกจ้าจ้าโดนเนาะ
กรรมกรนะเอามาด้วยสองคน
ว่านี่
ต่อ เฮาคนหนึ่ง
ต่อเลยบ่
หิวปูน
ไวเนาะป้า
เฮาสองคนกับเมียกรรมกรสี่คน
โดย
กรรมกรบัดนี้เจ้าจ้างวันเท่าใด จ้างเขา
ยิงตามถ้าผู้ใดขยันเฮาก็ให้วันละแสน
บ่ได้ขยันนะ
ถ้าผู้ใดถ้าแต่เฮาบอกก็ ปัญหา60
กรรมกรนี่บ่
เออ
คันสมมุติว่าคือเฮาไปว่าไปจับกล้องซื่อๆนี่ให้วันเท่าใด
จับกล้องชื่อนะ
โดย
ให้วันละมื้อ
ให้วันละมื้อ
เอามันก็ตามชั้นไปชั้นมันนี่ เนาะ
อ้าวบัดเงินแท้
เออ
เงินให้เท่าใดเงินนี่
เงินก็วันละมื้อแล้ว
วันละมื้อ
เอาจับกล้องแล้วเนาะ เอาก็ไล่ไปหั่นแล้วเอ้ย ทาง หัวหน้าสี ใครต้องการงานมาสมัครได้ทีมงานผู้เฒ่าผู้เคยน่ะ
รับทุกคนบ่
ถ้าไม่ห้างไม่ใหม่ให้มัก
หุย <laughs> ห้างกันยังมักมันนี่
แต่มาเนาะ
แขกผู้สาวบ่เอา
เนี่ยคนมักบ่
เรียบร้อย ไว้เนาะจั่วจะจั่วจะจิกลุ่มอีกบ่
อืม
ลุ่มนี่จิกในการหยังการซึมบ่หรือว่าจังได
บ่ กันมันสุดมันนั่นบ่ให้มันสุดแฮง
บ่ให้มันแบบว่ามัน จังได
เอาก็บ่ว่าได้ก็สิเป็นจิกแล้วดินดานมันแข็งมากกว่านี่
น่าสิบ่มีดอกเนาะ
อือบ่มีนะ มันอ่อนของนี่ แข็งเนาะจริงๆ
คันคืออยู่นาเฮานี่เป็นดินทรายเนาะนาเฮานี่มันแบบว่านั่นแหละ
เออตรงนี้
ทรงอันน่ะ
นี่มันดินดานนี่มันก้อนเนาะ มันจะออกมาใช้จนผลผ้าก็ได้ แข็งมากว่าแข็งมากว่า
แม่นแหละ
ทำลงเลยจนแม่นไปเลยวะ
โอ้ไวเนาะเฮ้ยจั่วจะจั่วจะ
หัน50นี่นี่
อันเฮ็ดนี่บ่
แล้วหัน50นึงหาเขา50มันนี่
นี่บ่
เออเขาร้อยรู้ยัน แนมบ่ทันแหละ ด่านี่นะ
อ่ะลองเฮ็ดร้อยฮะ
แนมบ่ทันเลยคำว่าหาร้อยมันต้องว่าร้อยนี่
โอ้ยเนาะ เรามักย่องบ่จักอันนี้บ่
ว่า
<laughs> ย่องไวยังไวจักอันนี้
แนะนำมาเป็นลูกเขยแนวเพิ่นเว้าเฮายังเฮ็ดแล้ว
อืม
โอ้ โธ่ เพิ่น ให้เฮาเฮ็ดเนาะเพิ่นย่องเฮาแล้วเฮาก็บุก
เห็นว่ามันลูกเคยขี้ข้าน
ถ้าเพิ่นว่าเว้าแล้วเฮาก็ถอยอะ
ลูกเคยขี้ข้านเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าให้ฟังอยู่นะ
<laughs>
เคยข้านจี้บางจี้มันบักนี่ ทำลงก่อน
อืม
หมอนี่กินกะจี้แล้วหมอนี่ขี้ข้านบาดนี่ลูกมาบ่ได้กินข้าวจี้บาดนี่
<laughs>
ลงไปมันจะกินแน่เนาะ
อืม
หมอนี่บ่ขึ้นบาดกับจี้ท่อแข้งเนี่ย
อืม
พอเฒ่าเอาให้ หมอนั่นบ่ให้เราห้วยเราจะขึ้นที่เราจะกินข้าว มีแต่ว่าหมอนั่นรู้ได้ข้าวจี้ท่อขา
กวดอีกแล้วเนาะเอาทานใส่บัดนี้ มีบ่ทานเจ้าเฮ็ดอยู่บ่ทานเจ้า
บ่เลย
บ่ได้ทานซ้ำ
บ่
ซื้อเอาแล้วเนาะ
เออน้องเป็ดบ่จ๊ะแถวบ้านนี่บ่มี
เบิ่งเอาน้ำมาอยู่
ทานนั้นทานเตาผีนี่ก็ได้บ่
ล้างเฮานี่ เจ้าเอาน้ำล้างนี่ ล้างแล้ว นี่ตัวนี้แล้ว
ตัวเทิงมันนี่เฮ็ดไว้ดู แบบร้อยนะ
น้อยบ่ได้หาก็เข้า50เนาะ
เอา50เลย150เลยกันนี่
มันเหลือแต่50เนาะ 150
เบิดเลย
กำหนดเขาได้จักเท่าไหร่
เออ
อ้าว
กำหนดแพ็คหนึงเลยบ่
เขาเลยบ่อั้นเด้
ว่าเถอะ
อ่อนไหนเนี่ย
บ่อั้น
บ่อันใด
อ่อนไหน
กินได้บ่ดีเด้เพิ่นว่าคอมเมนต์แม่นอยู่เพิ่นว่า
เออ กินเกินก็บ่ได้จะต้องกินใบกระท่อมน้ำกันว่า
มึงนี่เราทำแล้ว
มาต้มได้เห็น นี่
แต่มามึงรู้ต้มกินนี่
บ่
ฮะ
แต่เขานี่
ไปเอามาหยำมึงดู มันบ่ต้มเนาะอย่ามาหยำ
กินแล้วมันดีบ่หรือจังได
เจ้าแล้วมันก็กระตุ้นได้เนาะ เจ้ามันบ่พอเลยเนาะ
ต้องคือเจ้ามันบ่พอผมเนาะ
บ่พอก็บ่พอแล้วบ่ เรื่องยังซ่าอยู่
จิกจิกจิก ผักเนาะเฮ้ย เรียบร้อยโอ้สิแห้งเนี่ยเนาะอันนี้
เออฉันเอาปูนแดง
เอาเดี๋ยวปูน มาตัว เอาอีกไปบ่นั่น
อ๋อโตสวยเลยเนาะ โอ้11 2 โมงเลย
ป้าเจ้าก็ไทยนามึง จะพูดถ่ายเฮาตัว
เรียบร้อยเนาะ ตัวนี้ไว้บ่เกิน คู่ ปูนคู่เดียวบ่เบิดซ้ำ ตัวจะจุจะ รวดเร็วทันใจ
โอเค
ขึ้นได้เด้บัดนี้เนาะ
เรียบร้อย เด้อ
แล้วจ้ะ
จะเห็นตอนเจ้าเป็นวัยรุ่นเด้เนาะคือสิแห้งแท้
เจ้ามันมานี่บ่
<laughs> ข้างนอกก็จิกอีกบ่นอกกะ
เออจิกเอาปูนมา บ่จิกบ่ได้มันเฮาดินเฮามันขึ้นสูงท่อกาย
โดย
มันสิซึมออกหาเขา
เออ
ความเน่า
กินเนาะเอาไงกะ
ตัวนี้มันนั่นแล้ว บ่คือมันท่วมได้
เจ้า
โดย
คนคือบ่ได้จิกเลยเนาะ
ก็เลย
บ่ได้เฉพาะมันจังแม่นนะ
บ่
ฮะ
อีดำ
ออกมานี่
สูตรไฟสูตรมันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขอตัวมาก่อนได้เหมือนเด้อ
เอ
เฮ็ดเวียกต่อสาบ่กวนล่ะ
อ ขอบมกขอบใจหลาย
สู้ได้หลายสู้ๆโดย
บ่ดีเอ้ย
สบายดีอ้ายเด้อ
เจ้าสบายดี
โดย
สบายดี
ดับหน้าบ่
สบายดี
ยัง
เมื่อดับหน้า
โอ้ยได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงมือตั้งเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่ซี ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี กันเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่ซี แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งดังปรารถนา สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี